นะคล้ายๆกับ หกสาม เลขาการเจ้าคณะตำบล
รายงานการดำเนินงานตามมติมหาเถรสมาคม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปาคณมการังกโรมาเส
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ <laughs> นามัตถุรัตนัตยัสสะ ขอถวายความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัยอันเป็นสรณะที่พึ่งสูงสุดของชีวิต ขอถวายความเคารพท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ที่มีพรรษายุการมากกว่ากระผม และขอแสดงความนับถือ แด่ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ และพระเลขานุการ ที่ เสมอ และน้อยกว่า ผมทุกรูปทุกท่าน และขอผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรภาชี ท่านผอ.คนึงนิจเล่าเสวต ท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอภาชี
ได้ กล่าวเปิดประชุมและให้ โอวาทแก่พระสังฆาธิการในเรียนเชิญไว้ทั้งสี่หน่วยงาน โดย
และท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลโคกม่วง ซึ่งได้มาร่วมในการประชุมในครั้งนี้ สละเวลาได้มาร่วมในการประชุม ในช่วง นี้โดยเฉพาะเป็นช่วงที่ สถานการณ์ของโควิดควบคุม โรคทำให้สถานการณ์ของอำเภอภาชีของเรานั้นเป็นประธานกองงาน คณะสงฆ์อำเภอภาชี ในการจัดวันนี้ ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายที่ทางคณะจังหวัดก็ได้ทราบดี นะโดยเฉพาะในการประชุมที่ซึ่งท่านได้ให้นโยบายต่างๆผมก็ได้ได้ นะข้อมูลจากทางจังหวัดก็ได้นำมาเป็นข้อมูลประกอบ หานโยบายที่ นะผู้บังคับบัญชาระดับสูงซึ่งท่านได้มอบหมายนโยบายมาในการที่จะได้สำนักงานของพระเดชพระคุณ นะครับแล้วก็มี ที่จะได้ร่วมกันนะครับเพื่อร่วมกันดำเนินกิจกรรมต่างๆให้เกิดพัฒนา ขอบคุณทุกท่านในโอกาสนี้ครับ
ครับก็ ขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าคณะอำเภอภาชีเป็นอย่างสูงในโอกาส
ผ่านมาเหตุการณ์สำคัญอย่างนี้นะครับ อบตของเรามีทั้งหมดเจ็ดแห่งนะครับ ซึ่งได้มีการเลือกตั้งผ่านไปแล้ว ทั้งเจ็ดแห่งนะครับตำแหน่งที่สำคัญของอบตจะมีอยู่สองตำแหน่งคือ นายกอบตกับประธานสภาอบตนะครับ ในส่วนของนายกอบตเนี่ยโดยทฤษฎีต้องมีเจ็ดท่านนะตอนนี้เรามีแค่หกท่าน อีกหนึ่งอบตนะครับกกตยังไม่รับรองนะครับยังไม่รับรองผลการเลือกตั้ง เรื่องยังแขวนอยู่นะครับผลการวินิจฉัยออกมาจะเป็นยังไง เรื่องที่สองนะครับเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับ
ผู้เสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ แต่พอหลังจาก เจ็ดวันแล้ว มีผู้เสียชีวิต หลังจากเจ็ดวันแล้วสองราย ชั่วโมงนี้ผม และ ข้าราชการตำรวจได้ประชุมหา
นมัสการพระคุณเจ้า ผู้กล่าวเป็น ท่านประธานพิธีท่าน ผู้กับ ภาชีนะครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะที่ได้มา ร่วมพบปะ พระเจ้านะฮะก็ ตลอดระยะเวลาที่
นมัสการท่านเจ้าคณะอำเภอและพระสังฆาธิการทุกรูปเจ้าค่ะ ในส่วนของกองทุนสงฆ์อาพาธ วันนี้ได้ทำรายละเอียดที่ได้รับบริจาค และได้รับเงินสมทบจากวัดต่างๆนะเจ้าค่ะ จากตำบลระสง มี ห้าวัด
คำสั่ง เจ้าคณะอำเภอภาชี ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องแต่งตั้งคณะสงฆ์ ทำงาน กองงานคณะสงฆ์อำเภอภาชี เพื่อให้การบริหารงานและการดำเนินกิจการของคณะสงฆ์อำเภอภาชี ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยกฎหมาย กฎมหาเถรสมาคมข้อบังคับระเบียบ คำสั่งมติประกาศ พระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช และคำสั่งของ ผู้บังคับบัญชาระดับสูงขึ้นไป ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงามมีประสิทธิภาพ วัตถุ บรรลุวัตถุประสงค์ตามนโยบายของเจ้าคณะอำเภอภาชี และเจ้าคณะผู้ปกครอง ระดับสูงขึ้นไป อาศัยความ ในข้อ ยี่สิบ วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง และวงเล็บห้า แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงแต่งตั้งให้มีผู้มีรายชื่อ รายนามดังต่อไปนี้เป็นคณะทำงานประกอบไปด้วย รูปที่หนึ่ง พระครูโสพลสันติคุณ เจ้าวาดวัดหัวคุ้ง เป็นที่ปรึกษาคณะทำงาน บอกบอกกันเลยไหม พระอนุรูปที่สอง พระครูโพธิ ธรรมนิวิทย์ด็อกเตอร์ เจ้าวาดวัดมาบโพ ที่ปรึกษาคณะทำงาน รูปที่สามพระครูพิพัฒน์ศาสนกิจจาธรด็อกเตอร์ วัดโคกม่วง ประธานคณะทำงาน รูปที่สี่ พระครูวินิตสังฆการเจ้าวาดวัดดอนยะนาง รองประธานคณะทำงาน รูปที่ห้า พระครูปลัดสมศักดิ์ จารุธรรมโม เจ้าวาดวัดโคกกรวด รองประธานคณะทำงาน รูปที่หก พระโสพันธ์ ถาวรจิตโต วัดหนองบัวคณะทำงาน รูปที่เจ็ดพระเด่นดวงเตชะวโร วัดพดุงธรรมคณะทำงาน รูปที่แปดพระชัยวัฒน์ชินวังโส วัดขุนแก้วคณะทำงาน รูปที่เก้า พระสัมพันธ์ วรยาโน วัดพระแก้วคณะทำงาน รูปที่สิบ พระมงคล จิตจทโร วัดบ้านพักคณะทำงาน รูปที่สิบเอ็ดพระสมศักดิ์ธรรมปุญโญ วัดละโสมคณะทำงาน รูปที่สิบสองพระประมวล ธรรมยุโต วัดภาชี คณะทำงาน รูปที่สิบสามพระนัทธีกิตติปัญโย วัดมาบโพคณะทำงาน รูปที่สิบสี่พระปลัดมงคลกิตติวโน วัดโคกสังเลขานุการคณะทำงาน รูปที่สิบห้า พระชัยนรงค์ขันติวโร วัดโคกม่วง ผู้ช่วยเลขานุการคณะทำงาน รูปที่สิบหกพระปลัดพรเทพเหมะเทโว วัดภาชี ผู้ช่วยเลขานุการคณะทำงานรูปที่สิบเจ็ดพระสมุกิติภูมิ สันตมโร วัดมาโพ ผู้ช่วยคณะทำงานเลขานุการ รูปที่สิบแปดพระสมุนรินทร์วรปัญโย วัดหัวคุ้ง ผู้ช่วยเลขานุการคณะทำงาน รูปที่สิบเก้าพระมหาสิริพล ญาณสิริวัดตะโก ผู้ช่วยเลขานุการคณะทำงาน และรูปที่ยี่สิบพระบดีกาดนัย ปัญญาวัฒโน วัดเจริญธรรม ผู้ช่วยเลขานุการคณะทำงาน ขอให้คณะทำงานที่ได้รับการแต่งตั้งทุกรูป ได้ปฏิบัติหน้าที่ ตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เพื่อสนองนโยบายเจ้าคณะอำเภอภาชี รวมทั้งเจ้าคณะผู้ปกครองระดับสูงขึ้นไป ในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะทำงานนั้น ให้ปฏิบัติหน้าที่ไปจนกว่าจะมีคำสั่งถอดถอน หรือยกเลิกคณะทำงานดังกล่าวทั้งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงชื่อ พระครูสุนทรเจติยาภิวัฒน์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอภาชี รูปที่หนึ่งพระครูโสพลจติคุณ รูปที่สองพระครูโพธิ รูปที่สามพระครูพิพัฒน์ศาสนกิจจาภรณ์ ตามลำดับเลยนะครับ รูปที่สี่พระครูวินิตสังฆการ รูปที่ห้าพระครูปลัดสมศักดิ์ รูปที่หกพระโสภณถาวรจิตโต รูปที่เจ็ดพระเด่นดวง เตชะวโร รูปที่แปดพระชัยวัฒน์ชินวังโส นะครับนิมนต์ทยอยเข้ามาเลยครับ ครับ ครับผม ก็ค่อยๆมานะครับ รูปที่ สิบ รูปที่เก้า พระสัมพันธ์วรญาโน รูปที่สิบพระมงคลจิตจทโร รูปที่สิบเอ็ดพระสมศักดิ์ธรรมปุญโญ รูปที่สิบสองพระประมวล รูปที่สิบสามพระนาที รูปที่สิบสี่พระปรัชมงคล รูปที่สิบห้าพระชัยนรงค์รูปที่สิบหกพระปรัชพรเทพ รูปที่สิบเจ็ดพระสมุกิติภูมิ รูปที่สิบแปดพระสมุนรินทร์ รูปที่สิบเก้าพระมหาสิริพล และรูปที่ยี่สิบพระดนัยพระบดีกาดนัย